สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่องการที่เราจะดูแลรักษาตัวเองจากเบาหวานโดยไม่ต้องกินยานะครับลดน้ำตาลในเลือดกันต่อนะครับ วิธีที่เราจะลดน้ำตาลในเลือดโดยที่ไม่ต้องใช้ยานะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ คือสำหรับคนที่เป็นเบาหวานนี่ อย่างเช่นช่วงนี้นี่ทุเรียน ออกเยอะนี่นะครับหลายคนก็จะอดใจไม่ไหว วันไหนที่แบบ ซัดทุเรียนไปหลายเม็ดนะครับเป็น 4-5 เม็ด นะ หรือใคร มีตังหน่อยกินไปเป็น10 เม็ดอย่างนี้นะครับ วันนั้นพี่น้องก็ทำอย่างนี้เลยครับ ต้ม เอาตะไคร้ใบเตยนี่ครับที่หาง่ายนี่ ต้มแบบน้ำสัก 3-4 ลิตรเลยครับ ในวันนั้นนะครับ แล้วเราก็ดื่ม นะครับ ดื่มน้ำต้มใบเตยกับตะไคร้นั่นแหละครับดื่มไปเรื่อยๆในวันนั้นนะครับ ดื่มไปกินทุเรียนไปก็ได้ครับ คือให้ตัวใบเตยกับ ตะไคร้นี่มันจะเป็นตัวขับปัสสาวะ มันก็จะขับ ทำให้เราฉี่บ่อยขึ้นนะครับฉี่ขับน้ำตาลออกไปกับฉี่เรานะครับ ก็ทำให้น้ำตาลนี่มันลดใน เลือดเรานี่ลดลงไปได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปกินยานะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าจะให้ ในชีวิตประจำวันนี่นะครับ สำหรับคนเป็นเบาหวานนี่นะครับ กรอกน้ำเปล่านี่ครับใส่ขวดลิตรครึ่งไว้เลยนะครับ ขวดลิตรครึ่งนี่นะครับ ดื่มให้ได้วันละขวดนะครับ นอกจากจะลดน้ำตาลในเลือดแล้วนี่ มันจะทำให้เลือดเราไม่ข้นนะครับ ทำให้เลือดไหลเวียนไปที่ตับได้ดีด้วยนะครับ งั้นใน1วันนี่เราดื่มให้ได้น้ำเปล่านี่วันละขวดไว้เลยครับตัวนี้นะครับ เพราะจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่นี่น้ำตาลมันค้างนี่เพราะว่าเราดื่มน้ำน้อยด้วยแล้วก็ร่างกายไม่สามารถที่จะขับมันออกมันก็เกิดการตกค้างได้ง่ายนะครับ ทีนี้ ถ้ามัน สูงมากอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าวัดแล้วน้ำตาลในเลือดเราสูงมากนี่นะครับนอกจากดื่มน้ำแล้วนี่ ให้เราใส่เสื้อกันหนาวหนาๆนี่ แล้วไปเดินนะครับเดินเร็วออกกำลังกายหรือว่าไปเดินตากแดด ให้เหงื่อมันออกเลยครับให้เหงื่อมันแตกออก หนึ่ง การที่เราไปเดินออกกำลังกายนี่ร่างกายจะดึง น้ำตาลไปใช้พลังงานนะครับ เป็นพลังงานสอง มันขับออกทางเหงื่อนี้จะเร็วที่สุดครับ นะครับ ขับไปพร้อมกับน้ำนี่น้ำตาลก็จะลดออกไปจากระบบเลือดเรานะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกินยานะครับ นี่คือวิธีที่พี่น้องสามารถนำไปใช้ได้ง่าย ๆนะครับ ดีกว่าที่เราจะกินยาแล้วก็ทำร้ายตับเราไปเรื่อยๆ โดยที่ตับเรามันไม่สามารถจะฟื้นกลับคืนมาได้นะครับ นอกจากเราจะลดน้ำตาลแล้วมันยิ่งทำให้ร่างกายเรานี่แข็งแรงการไหลเวียนเลือดดี ตับก็จะแข็งแรงตามเราไปด้วยนะการจะฟื้นฟูตับให้กลับมาแข็งแรงนี่มันก็จะไม่ยากนะครับ นี่ฝากพี่น้องลองไปทำดูนะครับ สำหรับคนที่เป็น เบาหวานอยู่ และต้องการลดน้ำตาลโดยไม่ต้องกินยานะครับ ดูแลตัวเองง่าย ๆ อย่างนี้นะครับ พรุ่งนี้หมอจะมาพูดถึงการฟื้นฟูให้ตับแข็งแรง แล้วก็กลับมาคุมน้ำตาลได้อีกนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ